ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เป็นผักบุ้งจีนนะคะ น้องขึ้นเองค่ะ จากเมล็ดที่ร่วงหล่นปลูกครั้งเดียวแต่ได้เก็บกินตลอดมีอยู่จริงนะคะ โดยเฉพาะที่สวนของเราแม่แหม่มก็เก็บกินมาเรื่อยๆ อย่างผักบุ้งจีนต้นนี้เขาก็งอกเองค่ะ บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องปลูกทุกรอบหรอกนะคะ เขางอกเองเราก็สามารถเก็บกินได้เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นผักสลัดผักกาดมีสารพัดผักเลยนะคะ ที่สวนของเราที่ปลูกครั้งเดียวแต่เก็บกินได้ตลอด แถมยังปลอดภัยจากสารเคมีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เพราะสวนของเราปลูกแบบอินทรีย์ค่ะ สวนของเราเน้นปลูกแบบง่ายๆค่ะ ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใช้ที่ให้ก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำเอง น้ำซาวข้าวที่เหลือใช้จากครัวเรือน น้ำล้างปลาเราก็จะไม่ทิ้งนะคะ จะนำมารดพืชผักของเรา เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถทำได้นะคะ บางครั้งการทำอะไรแบบไม่คาดหวังก็ได้ผลเกินคาดนะคะ เขาขึ้นเองจากเมล็ดที่ร่วงหล่นในรุ่นที่แล้ว ผักบุ้งก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่เราปลูกครั้งเดียวแต่สามารถเก็บกินได้หลายครั้ง ผักที่สวนของแม่แหม่มไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ที่เห็นอยู่เรารดแค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำเองเท่านั้น บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องปลูกให้งามมากก็ได้ เพราะเราใช้บริโภคในครัวเรือน อาจมีหนอนแมลงมารบกวนบ้าง เราก็แค่เก็บออก มีเพื่อนบ้านมาอาศัยอยู่ตั้งสี่รัง คิดว่าเป็นนกกระจิบ แต่ที่ไหนได้เป็นนกเขาซะงั้น ช่วงนี้ที่ชลบุรียังมีฝนตกทุกวัน เลยต้องชะลอการปลูก แต่เราก็มีผักให้เก็บกินในแต่ละวัน ไว้ให้ฝนทิ้งช่วงหรือเว้นระยะห่าง แล้วเราจะเริ่มปลูกกันใหม่ ถ้าใครพอมีพื้นที่ก็แนะนำให้ปลูกผักกินเองจะปลอดภัยที่สุด ซื้อตามตลาดอาจมีสารปนเปื้อน แต่ถ้าเราไม่มีพื้นที่พอซื้อผักมาจากตลาด เราก็ควรล้างทำความสะอาดหลายๆ ครั้ง เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนที่เรารักนะคะ